สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เราเรียนเรื่องเลขออกซิเดชันไปแล้วนะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าธาตุบางตัวนะคะ จะมีเลขออกซิเดชันไม่เท่ากัน ซึ่งการที่เลขออกซิเดชันไม่เท่ากัน มันก็จะเกิดจากการถ่ายโอนอิเล็กตรอนนะคะ ถ่ายโอนอิเล็กตรอนไปมาระหว่างสารที่ทำปฏิกิริยากันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการถ่ายโอนอิเล็กตรอนในปฏิกิริยานะคะ ซึ่งปฏิกิริยานั้นเราจะเรียกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะ ปฏิกิริยารีดอกซ์ ซึ่งปฏิกิริยารีดอกซ์ก็จะมีทั้งการให้และรับอิเล็กตรอนในปฏิกิริยาพร้อมๆกันนะคะ มีทั้งให้และรับรับพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งในปฏิกิริยารีดอกซ์จะแยกออกเป็นสองปฏิกิริยา คือปฏิกิริยาออกซิเดชันและปฏิกิริยารีดักชันนะคะ เดี๋ยวจะเขียนง่ายๆให้ดูก่อนนะคะ รีดอกซ์จะถูกแยกออกเป็นออกซิเดชันกับรีดักชันแบบนี้นะคะ สองปฏิกิริยา ซึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันคืออะไร ปฏิกิริยาออกซิเดชันก็คือปฏิกิริยาที่เกิดการให้อิเล็กตรอนนั่นเอง เกิดการให้อิเล็กตรอน ให้อิเล็กตรอนคืออ่าจ่ายอิเล็กตรอนออกไป พอให้อิเล็กตรอนออกไปคือให้ประจุลบ ให้ประจุลบออกไปแสดงว่าประจุบวกมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นจะมีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนั่นเอง คราวนี้มาดูอีกหนึ่งปฏิกิริยานะคะ คือปฏิกิริยารีดักชัน ปฏิกิริยารีดักชันคือปฏิกิริยาการรับอิเล็กตรอน รับอิเล็กตรอน รับอิเล็กตรอนเข้ามา เอาประจุลบเข้ามา พอประจุลบเข้ามาแสดงว่าเลขออกซิเดชันจะต้องลดลง เลขออกซิเดชันจะต้องลดลงนะคะ เราได้สามคำแล้วนะคะ ปฏิกิริยารีดักชันคือปฏิกิริยาใหญ่ ในปฏิกิริยาใหญ่จะแยกออกเป็นสองปฏิกิริยา คือปฏิกิริยาออกซิเดชันและปฏิกิริยารีดักชันตัวนี้นะคะออกซิเดลืมครูลืมชั่นไปนะคะออกซิเดชันกับรีดักชันนะคะ คราวนี้ในปฏิกิริยาออกซิเดชันตัวที่ทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนไป ตัวที่ให้ไปนะคะ เราเรียกว่าตัว reduce ตัว reduce หรือเราเรียกอีกอย่างว่าตัวถูกออกซิไดซ์ ตัว reduce กับตัวถูกออกซิไดซ์คืออันเดียวกัน สังเกตให้ดีนะคะ สังเกตอีกแล้ว ถ้าเป็นถ้าเป็นคำว่าถูก มีคำว่าถูกนะคะ ชื่อจะเป็นไปในแนวทางเดียวกัน เห็นไหม ปฏิกิริยาออกซิเดชันตัวถูกออกซิไดซ์ แต่ถ้าไม่มีคำว่าถูก เนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีคำว่าถูก จะชื่อตรงข้ามกัน เช่นปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นตัว reduce ตัว reduce นะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูปฏิกิริยาออกซิเด เอ่อ reduction บ้าง ปฏิกิริยา reduction ปฏิกิริยา reduction นะคะ ตัวที่รับมีหน้าที่รับอิเล็กตรอนเข้ามาเราจะเรียกว่าตัวออกซิไดซ์ ตัวออกซิไดซ์ หรือถ้ามีคำว่าถูกเราจะเรียกว่าอะไรคะ ตัวถูก reduce ชื่อไปในแนวทางเดียวกันนะคะ reduction กับ reduce อ่า นี่ ตัวถูก reduce กับ กับ reduction อ่ะ ทีนี้เรานักเรียนก็ต้องจำนะคะ ปฏิกิริยา รีดอกซ์ มีปฏิกิริยา ออกซิเดชัน กับปฏิกิริยา reduction อยู่ในนั้น ปฏิกิริยา ออกซิเดชัน คือปฏิกิริยาที่ให้อิเล็กตรอนออกไป ปฏิกิริยา reduction คือรับอิเล็กตรอนเข้ามา ตัวที่ให้อิเล็กตรอนออกไปเราเรียกว่าตัว เอ่อ ตัวอะไรคะ ตัว reduce ส่วนปฏิกิริยา reduction ตัวที่รับอิเล็กตรอนเข้ามาคือตัว ออกซิไดซ์ นั่นเอง คราวนี้ เดี๋ยวสรุปรวมอีกทีหนึ่ง ปฏิกิริยา รีดอกซ์นะคะ แยกออกเป็น ออกซิเดชัน กับ รีดักชัน คราวนี้ ออกซิเดชัน ออกซิเดชันคืออะไร ออกซิเดชันคือให้ ให้อิเล็กตรอน ให้อิเล็กตรอนคืออิเล็กตรอนออก ให้อิเล็กตรอนออกไป ส่วน reduction คือรับอิเล็กตรอนเข้า รับอิเล็กตรอนเข้ามานะคะ พอให้อิเล็กตรอนออกไปแล้ว ให้อิเล็กตรอนออกไป มีเลขออกเพิ่มขึ้น เลขออกซิเดชันเพิ่ม ให้อิเล็กตรอนออกไปเลขออกซิเดชันเพิ่ม ส่วนรับอิเล็กตรอนเข้ามาเลขออกซิเดชันลดลง คราวนี้หลักการจำนะคะ หลักการจำ oxidation oxidation ออก ออกออกเพิ่ม ออกออกเพิ่ม ส่วน reduction re รับนะคะ ลด re รับลด ออกออกเพิ่ม re รับลด oxidation คือตัว reduce reduction คือตัว oxidize เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ จะได้เข้าใจมากขึ้น ตัวอย่าง อ่ะ ดูปฏิกิริยานี้แล้วกัน ตัวอย่างนะคะ แซด เอ็น แซด เอ็น นะคะ แซด เอ็น เฉยๆ ทำปฏิกิริยากับ copper ทู copper ion นะคะ จะได้เป็น zinc ion แล้วก็ copper แบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนเห็นตัวนี้ zinc แล้วก็ไม่มีประจุข้างบนหมายความว่าเลขออกซิเดชันจะเป็น ศูนย์ ซี ยู สองบวก ถ้ามีเลขไอออนอยู่นะคะ แสดงว่าประจุก็จะเท่ากับไอออนนั้นก็คือ สอง บวก สอง นั่นเอง แซด เอ็น สอง บวก เลขออกซิเดชันก็คือบวก สอง และ ซี ยู เฉยๆ แบบนี้นะคะ ก็คือ ศูนย์ นั่นเอง เพราะเป็นธาตุอิสระ คราวนี้จากสมการนี้เห็นนักเรียนจะเห็นว่ามีเลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ มีเนาะ เปลี่ยนแปลงไปมีตัวไหนบ้าง แซด เอ็น อ่ะ แซด เอ็น กับ แซด เอ็น จับคู่ จาก ศูนย์ ไปเป็นบวก สอง ศูนย์ ไปเป็นบวก สอง เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่ม เพิ่มเท่าไหร่เอ่ย เพิ่ม สอง เป็นอะไรคะ oxidation เพิ่ม เพิ่ม สอง นะคะ เป็น oxidation ถ้า เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ อ่า ถ้าเป็น ซี ยู ซี ยู สอง บวกไปเป็น ซี ยู เฉยๆนะคะ จาก สอง บวกไปเป็น ศูนย์ เพราะฉะนั้นจะลดลง ลดลงเท่าไหร่คะ ลดลง สอง เป็นปฏิกิริยา reduction Reduction แค่นี้เองค่ะ แล้วถามว่าตัวใดเป็นตัว reduce ตัวใดเป็นตัว oxidize ตัว reduce ตัว reduce ก็คือปฏิกิริยา oxidation เนาะ เพราะฉะนั้นตัว reduce คือ Zn ตัวนี้ Zn เป็นตัว reduce ส่วนตัว oxidize ก็คือ ซี ยู สองบวกนั่นเองค่ะ ตัวนี้ ตัว oxidize ไม่ยากเลยเนาะ มีคำที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ อ่า เจ็ดคำ ก็คือมีปฏิกิริยา รีดอก ในปฏิกิริยารีดอกมีปฏิกิริยาออกซิเดชันกับปฏิกิริยารีดักชัน ปฏิกิริยาออกซิเดชันก็คือการ อ่า ให้อิเล็กตรอนออกไป มีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น ส่วนปฏิกิริยารีดักชันคือรับอิเล็กตรอนเข้ามา เลขออกซิเดชันลดลง ในปฏิกิริยาออกซิเดชันจะต้องมีตัว reduce หรือตัวถูกออกซิไดซ์ ส่วนปฏิกิริยารีดักชันจะมีตัวออกซิไดซ์หรือตัวถูก reduce นั่นเอง อ่ะ ดูอีกหนึ่งตัวอย่างละกันค่ะ อันนี้จะเป็นชี้สีน้ำตาลที่นักเรียนได้ไปนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างมา ก่อนอื่น ถ้าเราได้โจทย์มาแบบนี้ ถ้าเราได้โจทย์มาแบบนี้นะคะ จากปฏิกิริยารีดอกกำหนดให้ จงพิจารณาว่าตัวใดเป็นตัว reduce ตัวใดเป็นตัวออกซิไดซ์ ก่อนอื่นถ้าเราจะหาตัว reduce ตัวออกซิไดซ์ เราจะต้องหาเลขออกซิเดชันก่อน Na Na ตัวแรกเป็นธาตุอิสระก็ศูนย์ เอช ทู โอ ก้อนนี้เป็นศูนย์นะคะ แต่ถ้าเราหาเลขออกซิเดชันของแต่ละตัว เราจะต้องหาแต่ละตัวนะคะ เราไม่หาเป็นก้อนแล้ว ก็คือออกซิเด เอ่อ ออกซิเจน ลบสอง ส่วนไฮโดรเจนบวกหนึ่งนะคะ แต่มีสองตัวรวมกันก้อนนี้ก็คือเท่ากับศูนย์นั่นเอง Na บวกหนึ่ง ออกซิเจนลบสอง ไฮโดรเจนบวกหนึ่ง ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนห้อยสอง แก๊สไฮโดรเจนตัวนี้นะคะ มีเป็นธาตุอิสระก็ศูนย์ค่ะ ทีนี้มาจับคู่ จับคู่ จับคู่นะคะ ตัวแรกที่มีเลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงไปคือ Na Na กับ Na จาก ศูนย์ ไปเป็นบวกหนึ่ง เลขเพิ่มหรือเลขลดคะ ศูนย์ ไปเป็นบวกหนึ่ง เพิ่ม เพิ่มเท่าไหร่เอ่ย เพิ่มหนึ่งเป็น ออกซิเดชัน ส่วนตัวที่เปลี่ยนแปลงไปอีกตัวหนึ่งคือ ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนจากบวกหนึ่งเป็น ศูนย์ แสดงว่าเพิ่มหรือลด ลดลง ลดเท่าไหร่ ลดหนึ่งนะคะ เป็น reduction อ่ะ ทีนี้ถามต่อตัว reduce ตัว reduce คือตัว reduce ก็คือปฏิกิริยา oxidation เนาะ ตัว reduce อยู่ในปฏิกิริยา oxidation เพราะฉะนั้นตัว reduce คือ Na ส่วนตัว oxidize อยู่ในปฏิกิริยา reduction ตัว oxidize ตัว oxidize อยู่ใน reduction คือเราบอกว่าคือไฮโดรเจนใช่ไหมคะ แต่ถามว่าเป็นเขาถามตัว oxidize เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนมันรวมอยู่ในกลุ่มของ เอช ทู โอ เราก็ยกมาเลย ตัว oxidize คือ เอช ทู โอ แค่นี้เองค่ะ ไม่ยาก ไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นทำครูทำให้ดูสองตัวอย่างแล้วนะคะ อันนี้นักเรียนก็ได้ไปลองทำข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า มาแล้ว ทีนี้ใน ในกระดาษสีขาว ในกระดาษสีขาวนะคะ ที่ครูเคยให้ไป จะมีโจทย์อยู่ให้นักเรียนทำแบบนี้ค่ะ หาปฏิกิริยาออกซิเดชัน หาปฏิกิริยารีดักชัน หาตัว reduce หาตัวออกซิไดซ์ ในข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนหาปฏิกิริยารีดอกซ์ ก็ดูว่าปฏิกิริยารีดอกซ์คืออะไร ปฏิกิริยารีดอกซ์คือจะต้องมีการให้และรับอิเล็กตรอนในปฏิกิริยาเดียวกัน ถ้าปฏิกิริยาไหนไม่เป็นรีดอกซ์ นักเรียนตอบได้เลยค่ะว่าไม่เป็นรีดอกซ์ แล้วก็ไม่ต้องหาออกซิเดชันรีดักชัน แต่ปฏิกิริยาใดที่เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ นักเรียนจะต้องหาแบบที่ครูหาเมื่อกี้นะคะ หาปฏิกิริยาออกซิเดชัน หาปฏิกิริยารีดักชัน หาตัว reduce หาตัวออกซิไดซ์ การบ้านปีใหม่มีเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันหลังปีใหม่ หลังปีใหม่ก็จะมีการทดสอบนะคะ การทดสอบหาตัว reduce หาตัวออกซิไดซ์ค่ะ สำหรับวันนี้ก็โชคดี สวัสดีปีใหม่นะคะ